สวัสดีครับรัดคอหมูย่างครับ คือเก่าครับ น้องมารวยครับ ไปเบิ่งครับ รวยรวยเอาเอาได้หยังมาแล้ววะเนาะเอาลงไปอีกละ ทาเก่าทาเก่า เอาเอาเอา ลงไปอีกแล้วครับเอาบาดสั้นดีบาด <laughs> ครับ มื้อนี้สิพาน้องมารวยไปเล่นน้ำไอ้กังฟูนาโนมีตังครับ กินหยังเนาะบัดเนาะไปเลยปะ ได้แนวหยังมากัดเล่นเนาะบัดเนาะไปเลยไปเลยปะ ครับมารวยก็บ่อยู่ซื่อๆครับบ่กล้าไปทางพุ่นครับงูเหลือมครับ มาหันก็แลดอยู่ครับ มารวยครับเอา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 เดี๋ยวความว่าบ่รู้จักว่าถนนอยู่ไส ไปละไปละ ครับ มาผู้เดียวครับเพราะว่า กังฟูนาโนมีตังเอามาบ่ได้ครับ ตัวใหญ่ครับเจ้าของมันต้องพามาลุงรัดเอาบ่อยู่หรอกครับมารวยยังพอปล่อยมาได้อยู่ ครับ ไปแล้วครับคือเก่าครับมารวย โจทย์มารวยเต็มคือเก่าครับ อันนี้น้ำน้ำท่วมครับ ฝนตกหนักครับบรรยากาศครับอันนี้ช่วงเที่ยงครับช่วงเที่ยง มารวยก็ดอมดอมมองมอง จักสิไปใส่ดี ไปแล้วครับไปแล้ว กองทรายคือเก่าครับตรงนี้เพิ่นปิดแล้วครับ เพิ่นบ่ให้ ผ่านแล้วครับ ครับ บรรยากาศ หนองน้ำคือเก่าครับปลาก็หลายคือเก่าครับเป็ดครับ คันไปมองหันคือสิโดนอีกอยู่มื้อนี้ก็ได้ ครับเลยอยากมากินเนาะเนาะเลย แดดครับแดดเริ่มสิออกแน่แล้วครับ มื้อนี้เอา นี่ครึมๆแดดๆอยู่ครับ ครับ หลังจาก ไปออกไปข้างนอกแล้วมาเลยกับเขามากครับ เขากงครับ พักผ่อนเถอะเนอะกินน้ำกันเมื่อย <laughs> ตวบตวบแล้ว เอาเอาลงน้ำอีก เอานอนครับนอน โอ้ หมายมารวยแน่นอนเดี๋ยวมีหอดตุ๊กตาครับหัวหารครับ จังหน่อยสิไปเบิ่ง ไอ้กังฟูมีตังครับเอามาเลยไปนำบ่ได้ครับเพราะว่ากรงเพิ่นน้อยครับเพิ่นแยกให้มาอยู่ฝั่งพี่ครับ เอามาเลยนอนนะ ขอพักผ่อนจังหน่อยแหน่เถอะ <laughs> พาจักพาไปหยังเมื่อย มาเรื่อยว่า นอนพักผ่อนครับ ครับเขามาเยี่ยมกังฟูครับเบิ่งเบิ่งกังฟูตังฟูฟูแล้วฟูแล้วฟูพี่พี่พี่แล้วครับกังฟูครับเพิ่นสิไปอยู่ในบ้านครับบ่ได้ออกไปฟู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 มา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 ฟูมาพี่ตังมาเร็วเร็วเร็วตังเร็ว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 ครับกังฟูบ่ไปไสครับอ่ะพี่พี่พี่ฟูมาเร็วเร็วครับอู้ใหญ่ครับฟูครับแล้วก็สิอยู่แต่ในบ้านนี่ครับครับกังฟูปกติอยู่บริเวณนี้ครับกับมีตังครับนาโนไปทางใดบ่ครับนาโนครับพื้นที่ของเพิ่นอยู่ครับสิออกข้างนอกบ่ค่อยได้ครับโนมาโนมาโนมาเร็ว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 โนครับกังฟูบ่ไปไสเลยครับเพียมีตังอย่างเดียว <laughs> ครับด้านนี้สิเป็นกรงเพิ่นครับกรงเพิ่นอยู่ครับครับกังฟูกังฟูก็มีตังบ่ห่างกันเลย <laughs> สิฮักกันยังก็ดอกกี่เดีย <laughs> ครับเบิ่งครับครับอาอาการของมาเรื่อยกังฟูครับเบิ่งครับ <laughs> โอ้โหจะเฮ็ดน้องฟูครับก็จักสิ
แป้งแป้งอีเอื่อย
เออห่วงครับ <laughs>
มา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 
ครับกังฟูครับ
มา มารวยมารวย
ค่อนข้างสิหวงหวงหมอง <laughs> สาวงามนางน้ำครับตังตังครับเบิ่งครับว่ารวยครับว่ารวยว่าสิมาเล่นน้ำอายอายไว้เล่นน้ำมือใดบ่มีว่ารวยครับติ้วข้ามไปแล้วครับ <laughs> ฟูฟูอีตังโอ้เบิ่งครับเบิ่งมีตังครับอยู่หม่องใหม่บ่ได้ไปไสเลยบาดนี้กังฟูกังฟูคือ <laughs> หน้าหน้าหน้าไปหมุนทานเนาะบ่กังฟูกังฟูครับเบิ่งใหญ่ครับใหญ่อยู่กับใหญ่โอ้อยู่กับใหญ่ตังมารวยครับมารวยขอนกลางสิ <laughs> กังฟูตัดญาติแล้วบ่เอาแล้วว่าซั่นกังฟูว่า
แป้งแป้งอีตังมันติดเชิงแล้วไปมาไกลกับว่าได้ได้ดันแพงหอดคน
ครับ ครับ ช่วงนี้ช่วงเที่ยงครับมีตังจะซ้อมดันซ้อมดี ครับ กังฟูครับ มารวย <laughs> มารวยก็อยากมาเล่นน้ำหมู่
แคบหมูจะไม่เหลือเด้มันยิ่งมัก
ครับผมอ่าแม่นกสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โอ้ย
โอ้มารวย
มารวยมาพ่อเจ้าของมาดีใจครับเบิ่งครับ
มารวย
ครับเอาเอาเบิ่งเบิ่ง
ปานบักฮุงกับบ่ได้จับมือไว้กับป้องกัน
เอาเฮ็ด เฮ็ดหยังกินเนาะ
ตำบักฮุง
ตำบักหุ่งซั่นแม่นกว่า ครับเบิ่งกำลัง เบิ่งกำลังตำ <laughs> สับสับบักหุ่งก็ยังบ่ฮอดเวลาตำ
มารวยกับมาจับมือไว้มึงดู
เออ ครับมารวยครับ มารวย
กำลังตื่น
แม่นกว่าเฮ็ดหยังก็บ่ได้ค่าเออ
เฮ็ดหยังกับบ่ได้จับมือไว้มึงดู
เออเบิ่งเอาเบิ่งเบิ่ง
มารวยเอา
ครับค่อนข้างที่พ่อก็ดีใจครับ
ดื้อไร
อืมแต่ว่าไอ้ไอ้ฟูครับ ข้ามไปฟังพุ่นบ่
ผู้นี่ไก่บ่ได้ได้นกแรงไปเบิดเลยบอกผู้เนาะ
เออใกล้บ่ โอ้ครับกังฟูหวงบ่แม่นก
หวงหวงอีตัง
อืมหวงหวงมีตัง
อีตังติดสัตว์เด้
โอ้เป็นไดมีตังใกล้แล้วหาหม้อง พอพันธุ์ได้แล้วบ่
เขาหาพอพันหมองเขาซื้อมาเพิ่น
ได้ได้แล้วแม่นบ่
เออ
สิไปมื้อใดบัดนี้
เบิ่งแล้วจัก
ยังยังบ่
ของเขาไปเมื่อใด
ยังบ่ได้รู้ครับเอาเป็นว่า
บ่เลิก
เอาแม่นาโนอยู่นี่ตอนนี้
โอ้มานั่งหยังอยู่นี่บุ
<laughs> นาโนก็อยู่นี่คือกันเออนาโนนาโนก็คือกันแม่นบ่แม่นก
นั่งตอกตอก อาโนก็ติดสัตว์
โอ้ครับแต่ว่าค่อนข้างสิสงบเสงี่ยมแม่นาโนครับ
ผู้ติดสัตว์เลย
ครับ บ่เห็นกันบ่ครับมีตังเมื่อกี้นี่ <laughs> เออครับไอ้มารวย
อืม
ครับนาโนครับเบิ่งครับ
มารวย
ครับ
มาบอกงงฮะ
อยู่อยู่อยู่กับแม่นกบ่มีปัญหาดอกครับเพราะว่าแม่นกอื้อเทื่อเดียวเท่านั้น <laughs> มันนั่นหลบเบิด
มารวยยัง อะไรนะ
ครับเบิ่งครับเบิ่งครับมารวยครับ
มารวยยัง ลุงกินบักฮุง
ครับมามารวยมารวยนี่สาวน้อยแม่นบ่
เป็นสาวผู้สาวจำหน่อยด้วย
อ๋อครับผม
เพราะท่านไหนนั่นท่านไหนเป็น
ครับ มารวยบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่
จักแล้ว อีกสามเดือนน่ะเพิ่นเป็นสาว
มี มี มีหยังให้กินก็กินอย่างเดียวบ่ได้สนหยัง
กินทอดบักฮุง
เอาแล้วกินฮอดบักหุ่งเลยแม่นกว่า
เออ เอาบักฮุงก็กินบักฮุง
ครับเอาเอาเอาครับเบิ่งครับ
สี่เดือนก็เป็นเม่นแต่บัดนี้มาด้วย
ครับอ๋อ
สามสี่เดือนก็เป็นสัตว์
จักจักจักเดือนแม่นก
แปดเดือนเป็นสัตว์
แปดเดือนซั่นแม่นกว่าแปดเดือน
สัตว์ อืม
ครับแม่โน่ครับแม่โน่
สามสี่เดือนนี่นะ
แม่โน่ค่อนข้างที่สุขุมเรียบร้อย
ไปดีแล้วเป็นเม่นเจ็บท้องเลย
เออเจ็บท้องบ่
เป็นเม่น
อืมครับผม
เนาะ
อีกแม่นกว่าบ่เกินบ่เกินอาทิตย์นี้เนาะแม่นกเนาะ
อืม
อืมอาทิตย์บ่เกินอาทิตย์ว่าซั่นแม่นกว่า
เป็นเม่นเศร้าอ่ะ น้ำเป็นสีชมพูกับไปเลย
โอ้แม่นกนี่เพิ่นมีสูตรตรวจของเพิ่นอยู่ครับ ถ่าจักหน่อยครับถ่าจักหน่อย
เป็นเม่น
เอฟ ซี เฮาใจเย็นๆครับคอกใหม่แม่แม่นาโนนี่บ่บ่ดนบ่แม่นก
ก็โดนดอก
ครับ
ท้องสองเดือนนึงแล้วหมา
ครับเอามารวยครับ มารวย
หาทองสองเดือน
ครับ มารวยมารวยรวย อย่าเข้าไปเด้อไอ้ฟู่กำลัง <laughs> คึก
หวงไปเบิดเนาะผู้เนาะ
ครับ
แต่ว่าความที่มันเป็นนี่มันจึงไปกันหมด
ครับเบิ่งครับ กังฟูครับ
มันจึงไงแบบว่าหวงกันหมด อืมกันไม่เป็นสัตว์เนาะ
กังฟูกังฟูนี่ค่อนข้างสิค่อนข้างสิห่วงมีตังครับ <laughs> มีตังยืนรับ <laughs> ครับตังตังตัง <laughs> ค่อนข้างที่เอาอกเอาใจดีเป็นห่วงเป็นใยเลยมื้อนี้ <laughs> ครับครับ
เลียเกาได้หัก
ช่วงเที่ยงครับก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าตอนนี้สำบายแล้วเพิ่นบ่ต้องขังกรงน้อยครับเพิ่นขับพื้นที่ของเพิ่นครับ แล่นได้สบายอ้อมบ้านเลยครับ ครับผมลุงรัฐพา น้องมารวยไป ข้างนอกครับแล้วก็พามาเยี่ยมอ้ายกังฟูมีตังแม่นาโนครับ ช่วงเที่ยงๆครับ อากาศร้อนๆจังหน่อยครับคือสิตกคือสิบ่ตกดิครับฝนห้างเทียกะแดดห้างเทียกะบ่แดดอ่ะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเราด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ